มื้อวานบ่ได้เลยแหม โอ้ย ถ่ายแล้วสี่ห้าคลิปเลย การ์ดมันบ่ได้ การ์ดซื้อมา
ครับ มื้อนี้ก็ออกมาย่างเช่นเคยครับ
ออกมาย่างเช่นเคย 30
จากวัดกุสาวดีก็สิไปทางสถูป พอมาฮอดนี่ก็พ้อครับ ผู้เขาเรียกว่า
กินข้าวเนี่ย อาจารย์มหาราณีกินข้าว
โอ้ หน้าตาลาวก็บ่แม่นธรรมดาครับ
ได้สวยมหาราณีเนาะ
10 บาท
สวย
มา
มีแขกมาต้อนรับสาม
ครับ มีมาต้อนรับ
อาจารย์กินข้าวมหาราณี อาจารย์มหาราชากินข้าว อาจารย์ 10 บาท อาจารย์มหาราชาเนาะ
นี่เป็นบรรยากาศทั่วๆ ไปครับ
10 บาท 10 บาทจังไหนเด้อ
เป็นบรรยากาศทั่วไป ก็สิมี ขณะที่เฮาย่างไปก็มีเด็กๆ ลูกหลานนะครับ มา ธรรมดาเขาเห็นเขาก็มาขอ มาขอสตางค์ โอ้ อันนี้กินขนมกับชาครับ
Beautiful.
บอกว่า beautiful
มหาราณีขอบคุณค่ะ มหาราชาขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ กินข้าว ขอบคุณค่ะ กินข้าวครับ กินข้าว กินขนมกับบิสกิตกับอันกะลำจาย
บายบาย
บายบาย บายบาย thank you. บายบาย thank you.
10 บาท 10 บาท
Thank you.
10 บาท
10 บาทไม่มี ก็เป็นบรรยากาศระหว่างทางครับ บรรยากาศระหว่างการเดินทาง ก็ต้องมีพบพ้อ แต่ละสิ่งแต่ละอย่างแต่ละอันครับ แต่ละมื้อแต่ละเว็น ตามโอกาส นี่เป็นขยะครับ เป็นหม่องถิ่มขยะ แยกขยะ นมัสเต แขกก็ทักทายครับ อันนี้เป็นหม่องท่ารถ เรียกว่าเป็นศาลา ศาลารอรถ รถโดยสาร รถวิ่ง มันเป็นสามล้อ วิ่งไปวิ่งมา ใครไม่เดินก็นั่ง จักรยาน ไม่นั่งจักรยานก็มีมอเตอร์ไซค์ ไม่มีมอเตอร์ไซค์ก็รอนั่งรถสามล้อ รถสามล้อประจำทาง <coughs> อากาศเย็นๆ นะครับ ตอนเย็นมาอากาศก็เริ่มเย็นลง ตกเย็น ช่วงนี้ก็ให้เราได้ชม ทางด้านซ้ายโดยมากจะเป็นโรงแรมนะครับ เป็นโรงแรมที่พัก โรงแรมเรสซิเดนซี่ โรงแรมนิโก้ โรงแรมหลายที่นะครับ
ที่กับทั่วแสวงบุญที่
นี่ร้านเริ่มต้นแล้ว ร้านยัง
โตเกียว โตเกียวเรสตอรอง ติดวัดญี่ปุ่น วัดญี่ปุ่น วัดเกาหลี เดอะโตเกียว โรงแรมมีพื้นที่เยอะ แล้วก็มีห้องใหญ่มาก โรงแรมนี้เคยพักครับ
เรียกว่า
รถไถครับ รถไถมีมิวสิกฟังด้วยครับ <laughs> ขนาดรถไถ
สถานที่ปรินิพพาน มีต้นสาละ มีสถูปอยู่ภายในสถานที่นะ นี่แหละครับ บรรยากาศระหว่างทางก็สิประมาณนี้ เมืองที่บ่ค่อยวุ่นวาย รถลาก็บ่ปานใด รถลาก็บ่ปานใด ถ้าเทียบกับเมืองใหญ่ๆ อย่างเช่น พาราณสี คยาจั่งซี้มันก็ โอ้ รถหลาย รถหลาย แล่นเบียดกันพุ้นล่ะ แต่เมืองนี้ก็ห่างๆ อันนี้ส่ำนี้ถือว่าห่างๆ เด้ ห่างๆ บ่หลายปานใด เอาให้ภาพบรรยายกันแล้วกันครับผม
ครับ หลังจากฟังผู้ชำนาญการได้บรรยายไปแล้ว ต่อไปเฮาก็ครับ เบิ่งภาพไปครับ นี่ เด็กเล็กเด็กน้อยเดินทางด้วยจักรยาน เห็นเฮาก็ยิ้มนะครับ ยิ้ม
มีการโบกไม้โบกมือ
เรียกว่าทักทาย
เห็นกล้อง
เอิ้นว่าเฟรนลี่อยู่ครับ บ่รังเกียจ บ่หน้าบูดหน้าบึ้ง เห็นเฮาเหลียวเบิ่ง เห็นเฮามอง เขาก็ฮู้ว่าเฮาเป็นคนต่างชาติ เขาก็ให้ความ แสดงความเป็นมิตร เขาเอิ้นว่าแสดงความเป็นมิตร เฮาเหลียวเบิ่งนี่ก็ยิ้มนะครับ เขาเจ้าก็ยิ้มต้อนรับ ยิ้มรับด้วยความยินดี โบกไม้โบกมือครับ ถือว่าก็เป็นอารยธรรมวัฒนธรรมอย่างหนึ่งอยู่คือกัน
คือจั่งบ้านเฮาเป็นสยามเมืองยิ้มเนาะ
ครับ บ้านเฮานี่เห็นหน้าได้ยิ้มใส่ อันนี้ก็
ต้อนรับกัน
เขาเจ้าก็มีปฏิสัมพันธ์อยู่คือกันครับ
มีการโบกไม้โบกมือ
โบกไม้โบกมือ เห็น ทักทาย บ่แสดงความรังเกียจเดียดฉันท์ครับ ก็เฮ็ดให้เฮามีความรู้สึกว่ามีมิตรภาพ มีความรู้สึกปลอดภัย ในบ้านนี้เมืองนี้ครับ บ่น่าย้านน่ากลัว ก็บ่คือจั่งห่าลางคนก็เอาไปเว้า เว้าจน เว้าเป็นตาย้าน เป็นตาน่ากลัวนี่ครับ นี่รถสามล้อนี่แล่นเที่ยวนะครับ ระหว่างประตูเมืองใหญ่ไปฮอดสุดถนนเส้นนี้ ครับ ก็แล่นรับผู้โดยสาร เจ้าสิขึ้นไสลงไสก็ตาม 10 รูปีครับ ค่าโดยสาร 10 รูปี ครับ เอา EP นี้ก็
เจอกัน EP ต่อไป
จบเพียงเท่านี้ครับ เดี๋ยวพ้อกัน EP ใหม่ครับ